การที่ พวกเราทุกท่าน จะต้องมาตั้งรหัสของ JUMPING EXTREME เป็นการตั้งรหัสของ ระบบพิเศษ เพื่อจะจูนตัวเองทำไมต้องเข้ารหัสของระบบโปรแกรมพิเศษ JUMPING EXTREME รหัสลับ จิตใต้สำนึกระดับจักรวาล เพราะโปรแกรม JUMPING EXTREME นั้นเป็นโปรแกรมพิเศษที่จะทำให้พวกเราทุกคน สามารถถอดวงจรถอดรหัสชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง ทำให้เราสามารถค้นพบกฎแห่งแรงดึงดูด ทำให้เราสามารถใช้ความลับของชีวิตกฎแห่งจักรวาล ได้อย่างลึกซึ้ง และทำให้เราสามารถที่จะ ใช้ชีวิต อย่างสุดยอดที่สุด ด้วยตัวเราเอง พวกเราที่รักครับ ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ร่วมกัน เป็นระบบของการค้นพบ ความเป็นมนุษย์ที่ สมบูรณ์แบบที่สุดที่ผมอาจจะใช้คำว่ามนุษย์ โฮโมดิอุสมนุษย์ที่เป็นจิตอวตารมนุษย์ที่มีสำนึกของพระเจ้าของนักปรัชญามนุษย์ที่มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นเทพแห่งความเป็นอัจฉริยะ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการจูนจิตที่เราเรียกว่าการจูนจิตของ อะไร ของ JUMPING EXTREME ระบบปฏิบัติการลับสุดยอดของชีวิต ในโลกยุคใหม่ ซึ่ง ทุกคนจะมีรหัสลับ ของตัวเอง ในการต่อวงจรของความสำเร็จ และรหัสลับที่เราได้รับจากการเชื่อมต่อของจักรวาลนี้ เราจะต้องเป็นผู้ถือรหัสนี้แต่เพียงผู้เดียวเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเป็นความชอบธรรมของเราเป็นกระบวนการที่เราจะต้องมา ต่อวงจรพิเศษนี้ด้วยตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่ผมจะต้องอธิบายวันนี้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งก็คือ ในช่วงเวลานี้ขอให้เราเปิดรหัสลับของเรา ด้วยการเข้าสู่การเรียนรู้ ด้วยการเข้าสู่กระบวนการ JUMPING EXTREME เพื่อเข้าสู่ปฏิบัติการ อัจฉริยะ อันเป็นการ ต่อวงจรพิเศษเพื่อที่จะ ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดในการดึงดูดความสำเร็จในการดึงดูด เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขคือสิ่งที่เราปรารถนามาสู่ชีวิตของเรานั่นเอง และในขณะเดียวกัน ผมรู้ว่า เรากำลัง เรียนรู้ระบบปฏิบัติการที่ล้ำเลิศที่สุด มันทำให้เรารู้สึกถึง การเชื่อมต่อ ของ จักรวาลผ่านอนุภาคของสติสัมปชัญญะและความรับรู้ในระดับสติปัญญาหรือความรู้สึกของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่า เราจะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ไม่ว่ามันจะนาน นานแค่ไหนหรือไม่ว่ามันจะสั้นแค่ไหนเราจะใช้ความรู้สึกที่จะต่อวงจรของความสำเร็จ หรือความโชคดีนี้อย่าง มีประสิทธิภาพที่สุดแต่ผมเชื่อว่าการที่เรา ต้องมา ต่อวงจรพิเศษ ทุกๆเดือน อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งในระบบของ JUMPING EXTREME ในระบบของการเชื่อมรหัสลับพิเศษนี้ เชื่อมวงจรเพื่อให้จิตมันเกิดพลังงาน เพื่อให้จิตมันเกิดความ ซับซ้อนเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดจินตนาการสูงเกิดความ visualization เกิดการมองเห็นความสำเร็จเกิดการสั่นสะเทือนความรู้สึกในกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างทรงพลังที่สุด พวกเราสามารถที่จะ อะไรที่จะต่อวงจรระบบที่เราเรียกว่าจูนจิต นะออนไลน์เป็นการ recharge หรือเติมพลังเหมือนรถจะต้องเติมน้ำมัน จิตใต้สำนึกเราจะต้องเติมความรับรู้ของความตื่นอย่างแท้จริงจิตวิญญาณของเราจะต้องสั่นสะเทือนอานุภาพของ ความ มหัศจรรย์อย่างสุดขีด ทั้งหมดนี้คือการ เข้าสู่ระบบปฏิบัติการของการจูนจิตของ JUMPING EXTREME ซึ่งมันเป็นการ recharge ทุกเดือน บางท่านอาจจะเข้าสู่ความเข้มข้นคือ recharge เดือนละ4ครั้ง นะเพื่อที่จะเป็นการ recharge แบบ โดยตรง นะกับผมโดยตรงหรือกับการฝึกฝนด้วยตัวเองอย่างฝึกอย่างจริงจังหรือบางท่านอาจจะฝึกฝนจูนจิตกับผมในระดับ recharge ผ่านทางออนไลน์ทั่วโลก ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนก็สามารถที่จะจูนระบบจิตใต้สำนึกนี้พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะอยู่สหรัฐอเมริกาอยู่ทวีปออสเตรเลียอยู่แคนาดาอยู่นิวซีแลนด์อยู่เยอรมันอยู่ ประเทศไหนก็แล้วแต่รวมทั้ง ในประเทศไทยทุกภูมิภาคทุกๆจังหวัด การ recharge ทางออนไลน์ที่เรียกว่าการจูนจิตแบบ super tuning ในแบบ JUMPING EXTREME ซึ่งเป็น โปรแกรมพิเศษที่เราจะฝึกฝนกันอย่างน้อย 1-3 ปี จะเป็นโปรแกรมที่ มอบ ประสบการณ์ และฝึกฝนให้เราสามารถ ก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จในระดับของจิตใต้สำนึกได้อย่างรวดเร็วที่สุด นี่คือความจริงที่ผมกำลังจะบอกพวกเราว่า ถ้าเราพร้อม ที่จะรับประสบการณ์สุดยอดนี้ เราก็จะ ใช้ช่วงเวลา พิเศษนี้ เราก็จะใช้ช่วงเวลาพิเศษนี้ในการต่อวงจรของเราอย่าง ง่ายดายเป็นการต่อวงจรในระดับของ จิตใต้สำนึก ที่พวกเราสามารถทำได้ในหลายระดับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อวงจรอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือมา ต่อวงจรกับผมโดยตรงในฐานะที่ผมเป็น super tuner คือนัก ต่อวงจรของจิต เพื่อเราสามารถค้นพบกระบวนการแห่งชีวิตได้อย่างรวดเร็วที่สุด ในแบบ High Speed ในแบบต่อตรง มาเข้าสู่กระบวนการนี้ ด้วยการ ต่อสัญญาณกับจักรวาลโดยตรง กับอีกวิธีหนึ่งคือทางออนไลน์ พวกเราก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบพิเศษของ The Master Coach Academy พวกเราก็สามารถเข้าสู่ระบบพิเศษของ The Master Coach Academy ได้ ด้วยการ สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มพิเศษของ The JUMPING EXTREME นะระบบพิเศษของ The JUMPING EXTREME เพื่อที่จะ recharge ในระบบพิเศษนี้ตามวันเวลาที่เรานัดหมายไว้ อาจจะเดือนละ1ครั้ง หรืออาจจะเดือนละ 2-3 ครั้ง หรือแม้แต่อาจจะเป็นรอบ 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี ซึ่งจะมี กระบวนการพิเศษ ที่จะทำให้พวกเราได้รับ กุญแจรหัสลับของชีวิต เพื่อที่จะไปดึงดูด สิ่งที่เราปรารถนา ดึงดูดเข้ามาสู่ ชีวิตของเราอย่างแท้จริง เป็นความสำเร็จ เป็นความโชคดี เป็นความสุข เป็นความเบิกบาน เป็น สิ่งที่เรากำลัง ร้องขอกับจักรวาล ดังนั้น พวกเราที่รักทุกคน สิ่งที่ผมจะสรุปในหลักสูตรพิเศษของการจูนจิต ในระดับ สุดยอด JUMPING EXTREME นี้ พวกเราสามารถมาจูนกับผมโดยตรง ที่เป็นระบบปฏิบัติการโดยตรงพิเศษเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็นการ recharge นะ super recharge นะ ปีหนึ่ง 12 เดือนก็ 12 ครั้งหรือมากกว่านั้น หรือในระบบทางออนไลน์ที่เราเรียกว่า recharge ออนไลน์ในหลักสูตรพิเศษของ JUMPING EXTREME เราก็สามารถจูนผ่านออนไลน์ทั่วโลกได้ หรือจะเป็นเราอยู่จังหวัด ต่างๆในภูมิภาคของประเทศไทยก็สามารถที่จะใช้ระบบการเชื่อมสัญญาณแบบออนไลน์ โดยตรงกับผมได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือ มันเป็นช่วงเวลา ที่เราทุกคนจะต้อง เปลี่ยนแปลงชีวิต จะต้องข้ามพ้นข้อจำกัดที่เราติดกับอยู่ จะต้อง ค้นพบวิธีการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ร่ำรวยและมีความสุข เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง ต่อวงจรรหัสลับของ JUMPING EXTREME ซึ่งมันเป็นหลักสูตรพิเศษ ที่สุดของ The Master Coach Academy เราจะสอนกันทุกๆเดือน เราจะต่อวงจรตรงพิเศษที่เราเรียกว่า Super Tuning ให้กับพวกเราที่สนใจในระบบ Recharge ในระบบของ Shortcut ในระบบของ Unlock 365 ในระบบของการกระตุ้นจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จที่เราเรียกว่า The Super Tuning หรือ The Original Tuning ซึ่งเป็นรหัสพิเศษในการต่อวงจรของความสำเร็จที่พวกเราทุกคนสามารถที่จะต่อรหัสลับความสำเร็จนี้ได้ด้วยตัวเองหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมและ สามารถที่จะ ติดต่อ หรือสอบถามมาที่ The Master Coach Academy และทีมงานของ ทางองค์กรสถาบันจะ ให้รายละเอียดกับพวกเรา รวมทั้งผมเชื่อว่าในโปรแกรมความถี่พิเศษที่พวกเราจะได้ในหลักสูตรของ The JUMPING Extreme เนี่ยปฏิบัติการลับสุดยอดแห่งชีวิต เพื่อความสำเร็จ ในโลกใหม่ในยุค New Normal เนี่ยเราจะได้ขึ้นความถี่พิเศษ ในแต่ละเดือน ติดต่อกันเป็นเวลา 3 ปี เพื่อปรับระดับจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อต่อวงจรจิตของเราสู่ความสำเร็จแบบ อะไรแบบรวดเร็วคลื่นความถี่เหล่านี้เป็นคลื่นความถี่ที่มีการทดลองวิจัยกันทางวิทยาศาสตร์ว่ามันสามารถปรับระดับของ สารเคมีในสมองของเรา สามารถเข้าถึง พลังงานชีวิตของเรา สามารถเข้าถึงความเป็นอัจฉริยะ สามารถเข้าถึงความรู้สึก ที่จิตมีสติปัญญา สามารถเข้าถึง การ รีบูตหรือการกระตุ้นการตอบสนองของ จิตใต้สำนึกอย่างเข้มข้นและทรงประสิทธิภาพทำให้เราสามารถที่จะ อะไร ที่ จะตั้งสติหรือค้นพบวิธีการอันล้ำเลิศในการ ใช้ วิธีการที่สุดยอดที่สุดสู่ความสำเร็จตามที่เราปรารถนา และที่สำคัญที่สุดก็คือ The Jumping นะ เป็นประสบการณ์ ที่เราจะต้องเข้าไปในจิต มันคือการ Extreme ใช่ The Jumping Extreme คือระบบพิเศษที่จะทำให้เราสามารถที่จะต่อวงจรของชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้รวดเร็วที่สุด มีการถ่ายทอดทั้งในระดับปรัชญา ทั้งการฝึกฝนในระดับของ พลังจิตใต้สำนึก พลังจักรวาล The Universal Energy เป็นการต่อวงจรในระดับของการกระตุ้นการทำงานของ อะไรของสมองในระดับของการกระตุ้นนะ เซลล์และอนุภาคในระดับอะตอม ที่เราเรียกว่าเป็นการวาร์ปทางควอนตัม และประสบการณ์ทั้งหมดนี้ จะค่อยๆถักทอหล่อหลอม แล้วก็ ขัดเกลาให้พวกเรา ได้ตกผลึกเหมือนการเจียระไน ที่มันกำลังทำให้เราสามารถค้นพบความตะการตา ความลึกซึ้ง ความวิจิตรงดงามภายในตัวเราเอง ดังนั้นเมื่อเราเจียระไนตัวเอง เมื่อเราเจียระไนจิตดวงนี้แล้ว เราจะเปล่งประกายพลังชีวิตที่มันไร้ขีดจำกัดได้อย่าง น่ามหัศจรรย์ ผมก็เลยอยากจะ จะบอกความจริง ให้กับพวกเราทุกคนได้สัมผัสกับประสบการณ์ของการต่อวงจรพิเศษนี้ ที่เราเรียกว่า The Jumping Extreme สุดยอด กระบวนการแห่งการตั้งรหัสลับชีวิตสู่ความสำเร็จในโลกยุคใหม่